ขอโทษนะครับพี่ครับซื้อไข่ปิ้งไหมครับไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อย กินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้100%ครับข้าวเกรียบทอดก็มีนะครับถุงละ20 บาทครับทอดวันนี้ครับกรอบๆเลยครับ ขอโทษนะครับพี่ครับซื้อไข่ปิ้งไหมครับไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อย กินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้100%ครับข้าวเกรียบทอดก็มีนะครับถุงละ20 บาทครับทอดวันนี้ครับกรอบๆเลยครับ ขอโทษนะครับพี่ครับซื้อไข่ปิ้งไหมครับไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้100%ครับข้าวเกรียบทอดก็มีครับ
เอาไข่ปิ้งหนึ่งค่ะ
นี่ครับ
เท่าไหร่อะคะ
ไข่ปิ้งถุงละ30ครับนี่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งครับข้าวเกรียบทอดถุงละ20 บาทครับทอดวันนี้ครับกรอบๆเลยครับ
เก่งมาก เอาข้าวเกรียบด้วยครับ
ข้าวเกรียบทอดถุงละ20 บาทครับทอดวันนี้ครับกรอบๆเลยครับ
เอาเป็นทั้งหมดเท่าไหร่คะ เอาข้าวเกรียบกี่ถุง เอาสองถุงเลยค่ะ
ทั้งหมด70 บาท
70เอาเท่า
ครับ ครับ
ที่นี่อะ
ครับไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อย กินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้100%ครับข้าวเกรียบทอดก็มีนะครับถุงละ20 บาทครับทอดวันนี้ครับกรอบๆเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ